กับหนังเรื่อง Last Night in Soho หรือชื่อไทยก็คือฝันหลอนที่โซโห กำกับการแสดงโดยเอ็ดการ์ไรท์นำแสดงโดยแอนยา เทเลอร์จอย โทมัสซิน แมคเคนซี่ แมตต์สมิธ ไดอาน่าริก และโอลิเวอร์ เฟล สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องมาดูหนังกันนะครับ แต่ก่อนที่จะฟังคลิปรีวิวคลิปนี้นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับที่ยังไม่ได้กดติดตาม อย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารการรีวิวแนะนำหนัง เป็นประจำทุกสัปดาห์ และหากดูคลิปนี้แล้วชื่นชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปรีวิวต่อไปด้วยนะครับ กับเรื่อง Last Night in Soho เลยนะครับ เป็นหนังอีกหนึ่งเรื่องนะที่ผมไม่รู้จักเลย แล้วก็ไม่เคยดูตัวอย่างเลยแม้แต่ครั้งเดียวนะครับ แต่ว่าด้วยการเห็นโปสเตอร์หนังเนี่ย โอ้โห รู้สึกว่ามีความน่าสนใจมากๆเลย แล้วก็เห็นว่ามีน้องแอนยาเทเลอร์จอยอยู่นะ ก็รู้สึกว่า เอ้ย เรื่องนี้ แค่เข้าไปดูน้องแอนยาเทเลอร์จอยเนี่ยก็น่าจะคุ้มค่าแล้วนะครับ แต่พอเข้าไปดูนะก็มีนักแสดงนำอีกหนึ่งท่านก็คือโทมัสซินแมคเคนซี่นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เรียกได้ว่าการันตีผลงานการแสดงไว้ในหนังดังๆหลายๆเรื่องนะอย่างเช่น โจโจ้แรบบิทนะครับ หรือว่าเอาล่าสุดเลยแล้วกันนะก็คือ The Power of the Dog นะครับ ก็รู้สึกว่าแค่นักแสดงเนี่ยที่เราเห็นในโปสเตอร์หนังเนี่ยก็รู้สึกว่าน่าสนใจมากๆ แค่โปสเตอร์หนังเนี่ยสีสันก็จัดจ้านเอาแบบ รู้สึกมีเสน่ห์มากๆนะครับ แต่พอเข้าไปดูนะความรู้สึกของผมเนี่ยในด้านแรกเลยนะครับ เอาเรื่องนักแสดงก่อน นักแสดงเนี่ย เอ่อเราเห็นความพัฒนาของตัวละครนะครับ ที่เป็นตัวเดินเรื่องแล้วกันนะ ที่เล่าเรื่องผ่านตัวละครของ โทมัสซินแมคเคนซี่เนี่ยเราจะได้เห็นเลยนะครับว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยมีการอัปเดตและพัฒนาถ้าเกิดว่าเป็นโทรศัพท์เนี่ยเรียกว่าอัปเดตเวอร์ชันแล้วกันเนาะตลอดเวลานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจากเด็ก ต่างจังหวัดที่อังกฤษคนหนึ่งพอเข้าไปในลอนดอนเนี่ยเราจะได้เห็นนะครับว่าเขาเจอเรื่องราวอะไรต่างๆ จนเรื่องราวเนี่ยพาเราให้ไปเจอกับตัวละครหนึ่งตัวก็คือแอนยาเทเลอร์จอยซึ่งตรงนี้แหละครับโอ้โหมีเสน่ห์มากๆ ใครที่เป็น เอฟ ซี หรือสาวกน้องแอนยาเทเลอร์จอยผมรับประกันว่าดูเรื่องนี้เนี่ยคุ้มค่าครับแล้วก็ประทับใจอะไรหลายๆอย่าง เพราะว่า สิ่งที่ตัวละครเอกนะคือน้องโทมัสซินพาเข้าไปเนี่ยมันเหมือนกับว่าทะลุมิติหรือว่าเข้าไปในความฝันแล้วได้เห็นภาพความทรงจำในอดีตที่โซโหนะครับเป็นแหล่งหนึ่งในลอนดอนเกี่ยวกับ ยุคยุคหนึ่งก็คือยุค หกสิบ คือในหนังเนี่ยเขาจะทำให้เราเห็นอยู่แล้วว่าตัวนางเอกเนี่ยอชอบศิลปะแฟชั่นนะครับในยุค หกสิบ มากๆ โดยเฉพาะเพลงที่ฟังเสื้อผ้าที่ใส่การออกแบบต่างๆ ซึ่งพอหนังเรื่องนี้ย้อนกลับไปเนี่ย ทำให้เห็นยุค หกสิบ แบบมีเสน่ห์แบบสุดๆเลย ซึ่งผมมองว่าโอ้โหหนังเรื่องนี้ปล่อยของมากๆนะครับ ดารานักแสดงเนี่ยทำออกมาได้ดีมากโดยเฉพาะน้องแอนยาเทโรจอยคือเหมือนจะมีความเป็น musical แล้วก็แสดงบทบาททั้งดราม่าทั้งตื่นเต้นสวยงาม และมีพลังในเวลาเดียวกัน ซึ่งตัวละครทั้งสองมิติสองด้านเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโทมัสซินแมคเคนซี่หรือว่าแอนยาเทเลอร์จอยเนี่ยแสดงออกมาได้ดีมากๆนะครับ เอาเรียกได้ว่าผมแบบ โอ้โห มีความสามารถมากๆทางด้านการแสดง หรือว่าไม่ว่าจะเป็นแมตต์สมิธหรือว่าเดลนาริกโอลิเวอร์เฟลบัสอะไรก็ตามแต่นะครับ หรือว่าไม่ว่าจะเป็นตัวประกอบเหล่าเพื่อนๆของตัวเอกก็ตามนะทำออกมาได้ลงตัวนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยมันจริง มันจริงมากๆ ส่วนความรู้สึกที่ผมดูกับหนังเรื่องนี้นะ ผมรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้มันคือหนังแบบปล่อยของของผู้กำกับจริงๆอ่ะ แล้วก็คือมีทุกอย่างที่หนังเรื่องหนึ่งจะมีเทคนิคเทคนิคต่างๆเนี่ย เรื่องนี้ใส่เข้ามาหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมุมมองต่างๆของหนัง เรียกได้ว่า ปล่อยของมีความเป็นศิลปะ มีความแฟชั่น ดนตรี เพลงงานภาพ ผมว่าใส่มาครบจนผมรู้สึกว่านี่มันเป็นหนังที่แบบเหนือความคาดหมายของผมมากๆเลยนะ คือแม้ว่าในตัวหนังเนี่ยเขาจะบอกไว้ว่าเป็นหนังดราม่าสยองขวัญนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ผู้กำกับเอ็ดการ์ไรท์เนี่ยผู้กำกับคนนี้เนี่ยกำกับเรื่องเอาล่าสุดที่ทุกคนน่าจะรู้จักก็คือเรื่อง Baby Driver อ่ะเป็นหนังปล่อยของเหมือนกัน งานเพลงใน Baby Driver งานภาพเนี่ยเรียกได้ว่าแพรวๆแต่เรื่องนี้เนี่ย Last Night in Soho เนี่ยผมมองว่าแพรวๆมากกว่านะครับ แล้วก็คิดว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยมีของดีที่จะสามารถไปเข้าชิงรางวัลต่างๆได้มากมายพอสมควรเหมือนกันนะ เพราะว่าด้วยหลายๆอย่างที่เอ็ดการ์ไรท์เนี่ยผู้กำกับคนนี้ใส่เอาไว้เนี่ย โอ้โห เพียบครับของเพียบเลยไม่ว่าจะเป็นงานด้านศิลปะ งานด้านแฟชั่น งานด้านเพลง งานด้านภาพ ซี จี หรือแม้แต่กระทั่งเรื่องราวของบทเนี่ยทำออกมาได้ลงตัวมากๆนะครับ ซึ่งบทเนี่ยพาเราไปค่อยๆเจอในยุคปัจจุบันว่าเด็กที่เป็นแบบเข้าไปอยู่ในมหาลัยอยู่หอพักกับเพื่อนต้องไปเจออะไร และพอเข้าไปในอีกมิติหนึ่งหรือว่าในความฝันหนึ่งไปเห็นภาพต่างๆของผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยที่โอ้โหกำลังสวยสะพรั่งนะครับ แล้วก็อยากจะตามหาความฝันมาเป็นดาวเด่นในไนท์คลับดังในยุค หกสิบ ในเมืองลอนดอน เราก็จะได้เห็นเลยนะครับว่าโอ้โหความเลวร้ายต่างๆมันเกิดขึ้นยังไง คือผมดูไปนะครับ หนังเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นดราม่าแล้วก็เป็นหนังแบบวัยทีนวัยรุ่นนะทั้งสองยุคนะครับ กว่าจะเข้าเรื่องปมของความระทึกขวัญสยองขวัญเนี่ยเรียกได้ว่าค่อนไปเกือบ part สามคือ part สองแบบปลายๆแล้ว แต่พอหนังนะครับ เข้าโหมดระทึกขวัญปุ๊บโอ้โหเรียกได้ว่าใส่เข้ามาเต็มข้อครับ เรียกได้ว่านั่งเกรงจิกเบาะกันเลยทีเดียว เพราะว่าพวกใส่เข้ามาไม่ยั้งเลย คือ ง่ายๆเลยคือเหมือนผู้กำกับเขาจะกำกับหนังเรื่องเดียวแล้วมีทุกอย่างที่เขาอยากจะใส่อะอยู่ในหนังเอ้ยแต่ทำออกมาได้แล้วลงตัวมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นงานด้านบทงานด้านต่างๆเนี่ยผมมองว่า ขับเคี่ยวนะ แล้วทำให้เราที่เป็นคนดูเนี่ยไม่สามารถคาดเดาได้ว่าเฮ้ยจริงๆแล้วไอเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยอ่าถ้าเกิดมีฆาตกรเนี่ยมันคือใครอ่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้โหลีลาในการเล่าเรื่องเนี่ยถือว่าไม่ธรรมดานะหนังทำพาให้เราแบบคาดคิดไปอีกด้านอีกมุมนึงแล้วก็มาตลบหลังเราหักมุมอีกแบบนึงซึ่งตรงนี้เนี่ยมีชั้นเชิงในเรื่องของบทมากๆนะครับอย่างงานด้านภาพงานด้านอะไรผมมองว่าเทพเลยนะครับเรื่องนี้เนี่ยปล่อยของเต็มๆนะเอาแค่การเดินผ่านมุมมองที่เล่าผ่านกระจกสะท้อนเนี่ยผมก็ คิดตามนะว่าเขาทำยังไงเพราะว่า มันเหมือนจะเป็น ซี จี มันก็ไม่ใช่ก็อาจจะมี ซี จี ผสมนะครับแต่ว่าเทคนิคในการทำเนี่ยมันรู้สึกว่ามันจริงมากๆแล้วก็เอ่อมันจับไม่ได้ว่าเป็น ซี จี ในช่วงไหนหรือว่าเป็นเอ่อภาพจริงในช่วงไหนซึ่งตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นเทคนิคที่เอ่อลึกล้ำพอสมควรในงานภาพยนตร์นะครับแล้วก็ออกแบบมาได้ดีมากๆจังหวะตัดต่อต่างๆลงตัวหมดงานเพลงงาน mix เสียงในโรงนะฮะโอ้โหเรียกได้ว่าเฟี้ยวฟ้าวครับ surround ใช้กันไม่ได้แบบ เจ๋งมากๆคือเพลงยุคหกสิบเพลงแบบบรอดเวย์ทุกอย่างมีหมดงานแบบ musical ก็แอบใส่เข้ามายิ่ง part ดราม่าทำได้ถึงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้เนี่ยผมมองว่าลงตัวมากๆเรียกได้ว่าเหนือความคาดหมายเลยทีเดียวนะครับฉะนั้นนะครับกับ Last Night in Soho หรือว่าฝันหลอนที่โซโหเนี่ยกับเรื่องนี้เนี่ยเต็มสิบผมขอให้คะแนนภาพรวมทั้งหมดไป เก้า เต็มสิบครับ ฟังไม่ผิดครับ Last Night in Soho เต็มสิบผมให้คะแนนภาพรวมทั้งหมดไป เก้า เต็มสิบ แต่ตรงนี้เนี่ยผมต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยค่อนข้างจะเป็นหนังเฉพาะกลุ่มพอสมควรเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ไม่ได้ชอบดูหนังแบบสายศิลปะอาร์ตอาร์ตงานเพลงงานภาพแฟชั่นหรือว่าหนังดราม่าเนี่ย อาจจะดูเรื่องนี้แล้วอาจจะไม่ถูกจริตก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องลองไปดูตัวอย่างก่อนสักรอบนึงแล้วกันเนาะเพราะว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ยมันก็เป็นความรู้สึกส่วนบุคคลนะครับเป็นจริตของผมเหมือนกันแต่ว่าใครที่ชอบน้องแอนยาเทเลอร์จอยนะฮะไปดูเรื่องนี้ผมว่าคุ้มค่ามากเพราะว่าเรื่องนี้เธอแบบปล่อยของเต็มที่เลยนะสวยสะพรั่งแล้วก็งานทักษะด้านการถ่ายทอดการแสดงเนี่ย inner เนี่ยมาเต็มมากๆแล้วก็หลายๆอย่างในหนังเรื่องนี้มันลงตัวมากๆคาดหวังว่าจะดูงานดีไซน์แฟชั่นของอังกฤษงานเพลงของอังกฤษเทคนิคงานหนังต่างๆนะครับรวมถึงความสยองขวัญกดดันลุ้นระทึกเนี่ยเรื่องนี้มีหมดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ็ดการ์ไรท์เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งผู้กำกับที่ ที่ผมดูหนังของเขามาแต่ละเรื่องนะครับ ไม่ผิดหวังเลยนะครับ แล้วเรื่องนี้ก็ทำออกมาได้ดีคือถึงแม้ว่าจะเป็นเคมีใหม่ๆนะ เพราะว่าเอ็ดการ์ไรท์เนี่ยเป็นคนที่กำกับหนังสายแอคชั่นอ่า comedy แต่พอมาเรื่องนี้เนี่ยไม่ค่อยมี comedy เลย ก็จะมาแนวหม่นๆ แล้วก็ขายงานศิลปะ แล้วก็ระทึกขวัญเป็นหลัก เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเป็นกลิ่นใหม่ๆของเอ็ดการ์ไรท์ที่เรียกได้ว่าท้าทายความสามารถและทำออกมาได้สำเร็จนะครับ แล้วก็หวังว่าน่าจะเห็นรางวัลในหลายๆเวทีด้วย คือปล่อยของเต็มที่ ฉะนั้นเนี่ยใครที่ชอบงานเอ็ดการ์ไรท์ดูเรื่องนี้นะครับ หรือว่าใครที่ชอบงานของเอนยาเทเลอร์จอยใครที่ชอบงานหนังที่มีความเป็นศิลปะ ปล่อยของเยอะๆเนี่ยดูเรื่องนี้น่าจะถูกอกถูกใจนะ แต่คอหนังแนวๆอื่นอาจจะไม่ชอบก็เป็นได้ ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกหนึ่งในการที่จะให้ทุกคนเข้าไปดูในโรงนะครับ ผมคิดว่าเรื่องนี้ทำออกมาได้สนุกและก็ดีจริงๆ เรียกได้ว่าผมเหนือความคาดหมายจริงๆนะครับ โอเคครับ สุดท้ายสิ่งที่ผมพูดก็เป็นความรู้สึกส่วนบุคคลนะ ควรไปดูด้วยตัวเองนะครับ ก็เอามารีวิวเพื่อเปิดมุมมองอีกแบบหนึ่งให้ได้รู้ว่าหนังเรื่องนี้มันเป็นลักษณะไหนแล้วกัน แต่หลายๆอย่างในเรื่องนี้จัดจ้านในย่านโซโหของลอนดอนจริงๆทำออกมาได้เต็มคอมากๆ โอเคครับ สุดท้ายนะครับก็ขอฝากเรื่องคริปโตเคอเรนซีก็คือเหรียญ Pi Network ตอนนี้ก็เปิดให้ทุกคนได้เห็นฟีเจอร์ของการ manage แล้วนะครับ เรื่องการล็อกเหรียญอะไรต่างๆ ก็เรียกได้ว่าการ เค วาย ซี กำลังจะเข้ามาถึงแล้วสำหรับมูลค่าของเหรียญนี้ผมก็ไม่อยากจะพูดแล้วกันนะครับ แต่ก็คิดว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งเหรียญที่มีอนาคตไกลมากๆ เพราะว่า demand เนี่ยมีทั้งหมด สามสิบ ล้าน user แล้วทั่วโลกกำลังประโคมต่างๆนะครับ เกี่ยวกับ community ที่เป็น partner ร่วมกันเยอะมากๆ ฉะนั้นนะครับผมไม่อยากให้คนที่ชอบเหรียญคริปโตเคอเรนซีเนี่ยพลาดนะครับ เพราะว่าตอนนี้เขากำลังปล่อยให้ขุดฟรีอยู่ แล้วก็เหรียญเนี่ยกำลังจะถูกเผา แล้วก็กำลังจะปริมาณการขุดเนี่ยเริ่มกำลังจะลดลงเรื่อยๆแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นไม่อยากให้พลาดนะครับ ใครอยากขุดฟรีก็เข้าไปที่ใต้ลิงก์นี้ใต้คลิปได้เลยนะครับ แล้วก็ใส่รหัสคำเชิญ invite code นี้ได้เลย หรือว่าสงสัยอะไรก็เข้าไปที่ลิงก์ line open chat ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ โอเคนะครับ สุดท้ายก็ Last Night in Soho เป็นหนึ่งเรื่องที่สนุกครับ แล้วก็ผมรู้สึกว่าผมชอบมากๆ ก่อนจากกันไปนะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารการรีวิวแนะนำหนัง เป็นประจำทุกสัปดาห์ครับ ขอให้มีความสุขกับ Last Night in Soho นะฮะระทึกแน่นอน ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ